ป๊ายปายเผยถึงเหตุผลที่ทำสวยหลังถูกว่ามาทั้งชีวิต ลั่นเตรียมลงมิสแกรนด์ได้เลยเรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับป๊ายปายและนุกล่าสุดมาเสิร์ฟความหวานกลางงานแถลงข่าวรอบสื่อภาพยนตร์อีสานแต่ปายก็ได้ออกมาเผยถึงเหตุผลที่ทำสวยในครั้งนี้หลังจากที่ปายโดนโจมตีจากสังคมอย่างหนักเฉพาะเหงือกที่เป็นปมด้อยมาตลอดชีวิตโดยปายเผยว่าที่หันมาดูแลตัวเองเพราะอายุเยอะขึ้นแล้วอยากดูแลตัวเองเฉพาะเรื่องผิวเพราะหลังจากที่ไปแข่งรถมันทำให้ผิวคล้ำขณะที่คู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุกธนดลได้เสริมอีกว่าเวลามีโอกาสดีๆเข้ามามันจะได้ทันใช้งานทำให้หลายคนเห็นถึงการสนับสนุนจากคู่จิ้นที่คอยอยู่เคียงข้างสำหรับการดูแลตัวเองป๊ายปายยังพูดถึงการดริปวิตามินเสริมภูมิต้านทานและการรักษาความงามอย่างต่อเนื่องขณะที่นุกกล่าวเสริมว่าเขาเป็นหญิงหล่อที่มีความสวยที่ต้องดูดีขึ้นในทุกๆด้านอีกทั้งเมื่อมีข่าวว่าป๊ายปายไปทำสวยผ่าเหงือกเจ้าตัวกล่าวว่าทำฟันและตัดเหงือกตั้งแต่ต้นปีแล้วครับรู้สึกดีขึ้นมากและปฏิเสธไม่ได้ที่คนจะมองว่าเป็นการติดสวยต่อมานุกยังแซวเพิ่มอีกว่าทำสวยแล้วเตรียมลงมิสแกรนด์ได้เลยทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความขำขัน